ครับต่อไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยนะครับ ตะวันฝากเงินกับธนาคารเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับซึ่ง ไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับธนาคารให้ดอกเบี้ยใน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้นะครับโดยคิด ดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปีนะครับ keyword สำคัญเลยครับสำคัญมากทบต้นและก็ต่อปีด้วยนะครับ เมื่อสิ้นปีที่สองสิ้นปีที่สองนะครับตะวันได้รับเงินพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินอยู่ หนึ่งแสนสามพันยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับอยากทราบว่าตะวันฝากเงินไว้กับธนาคารเป็นเงินจำนวนเท่าใดนะครับถ้าตีจากโจทย์แล้วดูนะครับว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้ R มา ตัวนี้ครับคือดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า ต่อปีนะครับคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปีแสดงว่าต่อปีปีละครั้งก็คือ K เป็นหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็สิ้นปีคือ N สิ้นปีที่สองมันก็บอกว่า N ก็คืออะไรนั่นเอง N ก็คือสองแสดงว่า ใช้เวลาสองปีนะครับแล้วก็ได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดแล้วเป็น หนึ่งแสนสามพันยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์อันนี้ก็คือตัวอะไรนั่นเองคือตัว S นั่นเองนะครับก็คือเงินรวมนั่นเองเพราะฉะนั้นตะวันฝากเงินไว้กับธนาคารเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นี่คือเงินตั้งต้นก็คือตัว P นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือหา P นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูจากโจทย์ก่อน นะครับจากโจทย์นะครับโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับอ่า จากโจทย์จะได้ว่านะครับโจทย์ให้อะไรบ้างก็คือให้ S มานะครับ S เป็นหนึ่งศูนย์สาม อ่าแล้วก็ศูนย์สองสองจุดเท่าไหร่ครับจุดห้าศูนย์บาทอันนี้คือ S นะครับอ่าคราวนี้มาดู R บ้าง R เนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอย่าลืมนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนร้อย ก็คิดออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เลื่อนไปสองตำแหน่งนะครับก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับแล้ว K ของเราก็คือหนึ่งเพราะคิด ดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปีปีละครั้งนะครับแล้วก็ทั้งหมดสองปีก็คือ n เป็นสองนะครับเมื่อสิ้นปีที่สองก็คือ n เป็นสองนั่นเองนะครับแน่นอนครับสูตรมาเลยนะครับเราหา โดยใช้ทบต้นนะครับต่อปีเพราะนั้นสูตรการหาดอกเบี้ยแบบทบต้นเนี่ยนะครับการหาเงินรวมแบบ ทบต้นเนี่ยก็คือ S เท่ากับนะครับ P คูณหนึ่งบวกอะไรนะครับ R ส่วน K ถูกไหมครับตัวนี้สูตรนี้จำไว้เลยนะครับแล้วยกกำลังอะไรครับ เค เอ็น นั่นเองนะครับจำให้ได้สูตรนี้สำคัญมากนะครับ หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สองสองจุดห้าศูนย์ แทนตามสูตรเลยนะครับแทนตามตัวอักษรหรือตามตัวแปรเลย P ไม่ทราบนะครับโจทย์ต้องการหาหนึ่งบวก R R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้ ห้า ส่วน K ในที่นี้คือปีละครั้งก็คือส่วน หนึ่ง แล้วก็ K ก็คือ หนึ่ง คูณกับ N ก็คือ สอง นั่นเอง อันนี้ก็คำนวณเลยนะครับ แต่ครั้งนี้จะหาตัวอะไรครับ ตัว P ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะนั้น หนึ่งศูนย์สามศูนย์สองสองจุดห้าศูนย์ นะครับ คราวนี้จะมีการย้ายข้างแน่นอนนะครับ เพราะนั้นต้องระวัง หนึ่งบวกศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ส่วน หนึ่ง ก็คือได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า แล้วยกกำลังสองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยในการคำนวณนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มากนะครับ หรือเราจะคูณด้วยมือ แต่ว่าก็จะลำบากนิดนึงก็ใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์สองสองจุดห้าศูนย์ นะครับ เท่ากับ P อ่า ก็เอา หนึ่งจุดศูนย์ อ่า หนึ่งห้า ยกกำลังสองก่อนได้เป็น หนึ่งจุดนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สอง ห้า ครับ อันนี้ไม่ไม่ใช่ค่าโดยประมาณนะครับ ค่าเท่าเลย ค่าเป๊ะเลย เพราะว่าทศนิยมสามตำแหน่งยกกำลังสองก็ได้หกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะเป็นไงครับ ได้ค่าเป๊ะ เราจะไม่ใช้เครื่องหมายประมาณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้เครื่องหมายเท่ากับเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ P เดียว หรือต้องการตัว P หรือเงินต้นเนี่ย ก็ย้าย หนึ่งจุดศูนย์สามศูนย์สองสองห้า เนี่ยไปหารเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สองสองจุดห้าศูนย์ นะครับ หารด้วยตัวนี้เลย หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์สามศูนย์สองสองห้า นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เงินต้นของเรานะครับ เรียนสังเกตนะครับ ตัวบน หนึ่งศูนย์สาม อ่า หนึ่งแสนสามพัน นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม ไม่ได้หารด้วย หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นหารด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม เนี่ย ค่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไง หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้ครับ หนึ่ง หนึ่งแสนสามพัน เนี่ยก็จะมีค่าลดลงนั่นเอง เพราะเราหารด้วยค่าประมาณ หนึ่ง นิดๆนะครับ เพราะนั้นจะไม่เท่ากับ หนึ่งแสนสามพัน เท่าเดิม มันก็จะลดลงนะครับ ซึ่งลดลงแล้วนะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งแสน พอดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่คล้ายกันสังเกตนะครับ ตัดแล้วได้ หนึ่งแสน เลยนะครับ เป็นตัวเลขกลุ่มชุดเดียวกันนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัดได้ หนึ่งแสน พอดีนะครับ แสดงว่าสรุปไงครับว่าตามโจทย์เลยนะครับ ตะวันเป็นไงครับ ก็คือฝากเงินใช่ไหมครับ ตะวันฝากเงินไว้กับอะไรครับ ธนาคาร หรือเงินต้นเลยนะครับ เป็นเงินนะครับ อันนี้จะไม่ใช้คำว่าประมาณนะ จะใช้ว่าเป็นเงินจำนวนเลย ซึ่งเป็นจำนวนที่เป๊ะเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตะวันก็ฝากเงินไว้กับธนาคารเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะครับ เป็นต่อปีนะครับ ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ